สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น gaming monitor นะครับของ Xiaomi นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วทุกคน Full HD นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz นะครับผมเชื่อไหมว่าราคาไม่ถึง สี่พัน ครับ แพ็กเกจทางร้านจะส่งมานะครับ ใส่กล่องใหญ่หุ้มมาอีกทีหนึ่งนะครับผมหุ้มหุ้มกล่องอันนี้มาอีกทีหนึ่งนะก็จะส่งมาแล้วก็ หนึ่งวันเท่านั้นเองผมสั่งเนี่ยวันนี้นะครับ อีกวันหนึ่งได้ของ <laughs> จริงๆนะครับจะส่งเร็วมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาแกะดูหน่อย ปึ๊บมาออกมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนปึ๊บ อ่าในนี้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับบอแบ ชุบ อันแรกโหอันนี้เป็น plate plate น่าจะเป็นแผ่นแผ่นพื้นนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแผ่นพื้นนะครับ หนักทีเดียว มีชุดประกอบมาให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีน็อตสองตัว เป็นหกเหลี่ยมนะครับ มีน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้ อ่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มีคู่มือให้นะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวขา นะครับ ตัวขาต่อกับจอปุ๊บอืมมาแล้วนะครับ ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห บางมากเลยนะครับ จับดูนี่บางมากเลยทุกคน ฟึบ นี่ออกมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อน ว่าบางแค่ไหนทุกคน บางเสียบเลยเนี่ย บางจิ๊บเลยโหสักห้ามิลได้มั้งเนี่ยนะครับ บางมาก แล้วก็ด้านด้านล่างนี้ก็จะมี ตัวชุด แผงวงจรเขานะครับ แล้วก็ connector ต่างๆนะครับ มีปุ่ม power อ่าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ด้านล่างไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ด้านล่างไม่มีอะไรเลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชุด ตรงนี้ก็เป็นเอาไว้สำหรับต่อนั่นเองเป็นช่องเอาไว้ต่อนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้แหละจะมีชุดเอาไว้เชื่อมต่อกับ Input ต่างๆ นั่นเอง ก็จะมี Display Port นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ดี ซี แล้วก็จะเป็นเป็นจอยนะครับ สีม่วงๆตรงนี้เป็น power แล้วก็มีจอยเลือก ส่วนของเมนูต่างๆเนี่ยมันโยกได้ ดึกๆๆๆได้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปประกอบกันดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อกับด้านหลังของตัวจอนะครับ ที่ทางด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเป็นเดือยเอาไว้กดนะครับ เวลาที่เราต้องการจะถอดเออมันก็ถอดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไขควงใช้น็อตอะไรเลยนะนะครับ จะมีเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันกดเข้าไปได้เลยนะครับ เออคิดว่าใส่ใส่น็อตกับตัวฐานก่อนน่าจะดีกว่านะทุกคน อ่าเอาฐานออกมานะครับปึ้งโอ้ฐานออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่าจะมีตัวหนังสือเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะมีตัวหนังสือเล็ก ๆ อยู่นะครับ แล้วก็มีทางด้านล่างเนี้ยก็จะมีเป็นเป็นยางเอาไว้ให้กันลื่นนะครับสี่มุมนะครับ จะได้รู้ว่าเออด้านนี้มันเป็นด้านล่างนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้มันจะมีรูอยู่มีรูแล้วก็มีเดือยอยู่เห็นไหมนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ต่อกับขามันขามันด้านนี้มันก็มีรูกับเดือยอยู่เหมือนกันนะครับนี่มันจะมีรูกับเดือยอยู่เหมือนกันเนี่ยพอต่อเข้าไปมันก็จะพอดีกันเลยนะครับก็ก็แค่วางเข้าไปเฉยๆเองนะครับ วางเข้าไปลักษณะแบบนี้ เนี่ยรูมันจะเข้ากันพอดีเลยแค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วก็เอาน็อตเขาใส่เพิ่งแค่นี้เองนะครับอ่าน็อตมีมาให้สองตัวนะครับแล้วก็มีเป็นหกเหลี่ยมพร้อมกับที่เป็นไขควงมาให้แบบนี้นะครับอ่ะใส่เข้าไปเลยใช้ไขควงไขใครไม่ถนัดก็เอาไขควงของที่บ้านตัวเองได้นะครับผมอ่าใส่เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเอาแน่นสักหน่อยก็ได้นะครับปุ๊บอืม ขานี่เป็นแบบโครงเหล็กค่อนข้างที่จะแน่นหนาดีนะเดี๋ยวต้องลองใส่กับจอดูว่ามันมีโครงมันจะโครงเคงไหมส่วนการใส่เข้าไปที่จอนะครับกดลงไปปุ๊บเนี่ยแค่นี้แน่นแล้วนะครับเล็งร่องมันให้ตรงๆอ่ะนะครับมันก็จะนั่นละส่วนเวลาจะดึงออกก็เอามือดึงตรงนี้มันก็ออกได้แล้วแค่นี้เองนะครับเนี่ยจะมีเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะนะครับเราใส่เข้าไปให้ให้ตัวร่องมันเข้ากันทั้งหมดอ่ะนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับเนี่ยเอามือยกยังได้เลยเนี่ยมือยกยังไม่หลุดเลยอ่าตั้งดูฟึ้งนี่หน้ามันหน้ามันทิ่มลงมาหน่อยนะครับปรับได้เนี่ยเงยได้นิดนึงนะครับเนี่ยเงยได้ประมาณนี้เงยได้ประมาณนี้แล้วก็ทิ่มหน้าลงได้หน่อยนึงนะครับปุ๊บอ่าทิ่มหน้าลงได้ประมาณนี้เดี๋ยวไปเสียบ test เสียบปลั๊กลองใช้งานกันดูนะครับบางแล้วก็สวยมากเลยดูความบางมาดิโอ้โหอ่านี่อะแดปเตอร์เขานะครับเริ่มเทิมเลยทุกคนอะแดปเตอร์นี่นะนี่อะแดปเตอร์เขานะครับดูสายหน่อยสายยาวไหมโอ้สายยาวอยู่ทุกคนน่าจะประมาณเมตรยี่สิบได้อยู่นะครับประมาณเมตรกว่าๆเมตรหน่อยๆไปลอง test ใช้งานกันดูเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องทดสอบกันดูนะครับผมอ่ะผมนี่ผมปิดจอไว้นะนะครับนี่ต่อกับคอมเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะผมกดสวิตช์ด้านหลังนะครับเพื่อเปิดจอขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้ว อ่ามาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น Full HD หกสิบ เฮิร์ตซ์ อยู่นะเพราะว่ายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับเวลาจะปรับแต่งอะไรก็มากดที่เมนูด้านหลังเนี้ยมันเป็นจอยนะก็คือกดตรงกลางเนี่ยกดขึ้นกดลงซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยก็เลือกอันนี้เลือก Input นะเวลาที่เรากดไปทางด้านซ้ายมือของเรานะเนี่ยเลือก Input เลยนะครับถ้าเกิดกดมาทางขวามันก็จะเข้ามาที่เมนูตรงนี้เห็นไหมครับมีเลือก Input ตรงนี้เป็น Advanced มี Input มีเมนู Setting นะครับปรับ Transparent ของเมนูได้แล้วก็ ปรับภาษาได้ปรับ Rotation ได้ก็คือให้มันหมุนได้นะครับมี System ตรงนี้มามาปรับ Aspect Ratio ปรับอะไรกันได้นะครับก็ลองมาดูตรงนี้ตอนนี้ข้างบนนี้เขาก็จะมีบอกเฉยๆว่าเป็น Hertz เท่าไหร่ เอช ดี อาร์ on อ่าเป็นบอกตัว status ของตัวเครื่องอยู่นะครับก็ลองมาดูกันนะครับมันเป็นเมนูของเขานะครับ เอช ดี อาร์ on อยู่อ่าประมาณนี้หน้าจอเราจะออกจากเมนูก็กดไปทางขวานะครับให้กดไปทางกดไปทางซ้ายมือของเรานะกดไปทางซ้ายมือของเรา มันจะออกเมนูนะครับอ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัว bitrate ความถี่เขากันนะครับ display setting อ่า advanced display ตรงนี้นะครับทางด้านล่างเห็นไหม refresh rate ตรงนี้นะหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับถ้าเราปรับเนี่ยมันก็จะไปได้สุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยนะถ้าใครใช้นะครับนี่มันไปได้สุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับอ่า keep setting อ๋อนี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์แล้วทุกคนการขยับเมาส์นี่แตกต่างกันเยอะเลยนะโหความไวของเมาส์นี่รู้เลยนะครับพอมันเฮิร์ตซ์มันสูงอ่ะจากตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวดูนะอันนี้ผมขยับเมาส์แบบนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวลองกลับไปเป็นเฮิร์ตซ์เท่าเดิมอันดับตอนแรกมันหกสิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ เนี่ยการขยับเมาส์นี่แตกต่างกันแตกต่างกันเลยนะ รู้สึกได้เลยนะครับ ความไวของเมาส์เนี่ย อันเนี้ยขยับ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบอ่ามันจะมันมันจะมันจะรู้สึกฝืดกว่าเลยนะ รู้สึกฝืดกว่าเลยพอได้ลองไปใช้ความถี่ refresh rate ที่มันเป็น ร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับโอ้โหขยับเมาส์นี่แบบลื่นเลยเหมือนความรู้สึกอ่ะ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอนะครับด้วยกล้องที่แบบ สามสิบ เฟรม per sec กับดูภาพวิดีโอที่เราถ่ายด้วย หกสิบ เฟรมอ่ะเออความเร็วความ smooth ของภาพอ่ะมันต่างกันเยอะนะครับ อันนี้เป็น ร้อยหกสิบห้า แล้ว ลองเกมดูนะ เดี๋ยวจะลองเข้าเกมให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับ อ่านี่มาแล้วทุกคนเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ดูภาพโห ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยกริบเลยนะครับคือความละเอียดความ smooth ของภาพรู้เลยนะว่ามัน ร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ทำไมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะแต่พอมาใช้งานเข้าจริงๆแล้วก็โอ้โห นี่ดูมี flare ด้วยแฟบอ๋อนะความแตกต่างของภาพต่างกันเยอะนะครับ กับเกมเริ่มตอนเล่น หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ก็เฉยๆอ่ะเวลาเวลาที่หมุนภาพเยอะๆเนี่ยถ้าเล่น หกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะมันจะมีภาพเหลื่อมๆอ่ามันจะมีภาพแบบมันจะมีเหลื่อมๆมาเห็นอยู่เลยนะเวลาที่เราเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยเออมันรับไม่ทันไงเออโอเคสวยสวยอยู่นะครับอ่ะโอเค test ให้ดูประมาณนี้จะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะปรับเป็น ร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์อ่ะสายต้องใช้สายของเขานะมันก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ไปใช้สายของเก่าเสียบเออทำไมมันปรับได้แค่ประมาณ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เออเพราะสายมันไม่รองรับไงสายมันไม่รองรับนะครับต้องใช้สายที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มันรองรับ refresh rate สูงๆด้วยนะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับหรือว่าสายที่เขาให้มากับจอนั่นแหละใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะมาสรุปสเปคกันอีกทีนึงนะทุกคนโหผมว่าแบบราคาที่ได้มานี่มันคุ้มมากเลยนะนะครับ Xiaomi ตัวนี้นะครับเป็น Gaming Display นะครับผมได้แต่ว่าได้ความละเอียดแค่ Full HD นะ sRGB เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น IPS Panel นะครับมุมมองนี่ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลยนะครับ ตัวนี้นะมี Blue Light นะครับมี Low Blue Light Certification ให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ High Refresh Rate Response Time นะครับ หนึ่ง millisec เลยนะครับผมตัวนี้นะครับสุดยอดมาก แล้วก็มีไอตัว FreeSync ตัวนั้นนะที่เราเข้าไป on ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ เป็นของ เอ เอ็ม ดี เขานะครับ เป็น FreeSync Premium Pro นะครับ ความสว่าง brightness นะ สองร้อยห้าสิบ nit เลยนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก กิโลนะครับ ความบางของขอบจอเนี่ย ดูเดี๋ยวความบางของขอบจออ่ะนิดเดียวเองนะครับเนี่ยบางแค่นี้เอง บางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลเลยนะครับผมบางมากๆนะครับ dimension ตัวจอก็ประมาณแค่นี้นะครับมีพอร์ตก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต มี ดี พี หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง พอร์ตให้นะครับ มี Audio Jack หนึ่ง แล้วก็มี ดี ซี Jack หนึ่ง นะครับผม อ๋อเขามีเป็น Audio ด้วยเหรอ เสียบกับจอนะครับ ถึงว่าเมื่อกี้ตอนปรับไอตัวเมนูเขามีตัวที่มันเป็นตัว volume ให้ด้วย เออ เห็นวิวแวบๆนะครับ อ๋อ มันเป็น Audio Jack ไงอีกรูหนึ่งต้องเสียบออกลำโพงจากตรงนั้นได้เลยนะครับ จะได้บางทีคอมพิวเตอร์วางอยู่ค่อนข้างที่จะลึกอาจจะวางอยู่ใต้โต๊ะอะไรเงี้ย แล้วก็เสียบ output ออกจากจอมอนิเตอร์ง่ายดีนะครับผม โอเคประมาณนี้ ใครสนใจนะว่าอยากได้ราคาที่คุ้มๆหน่อยนะครับผมรอช่วงแคมเปญ รอช่วงแคมเปญนะ พวกวันเลขเบิ้ลอะไรแบบนี้นะครับ นี่ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึง เก้าจุดเก้า พอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วง อ่า mid month สิบห้าก็จะได้คูปองส่วนลดก็แต่ว่าไม่เยอะเท่าวันเลขเบิ้ลไง payday สิ้นเดือนก็จะได้ลดอยู่เหมือนกันนะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าแบบคุ้มสุดๆอ่ะผมว่าซื้อช่วงวันเลขเบิ้ลอ่ะคุ้มมากนะครับหยิบกดหยิบใส่ตะกร้าไว้ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะหยิบใส่ตะกร้าไว้แล้วก็รีบไปเก็บคูปองกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครรีบใช้ก็กดซื้อไปเลยนะครับหรือว่าอย่างถ้าใน Shopee เนี่ยมันจะมีตัว Shopee ที่มันเป็น วี ไอ พี อ่ะประมาณสี่สิบเก้าบาทนะแต่ว่ามันจะมีโค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้โค้ดส่วนลดเยอะผมว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมใครสะดวกแบบไหนก็สะดวกแอปไหนนะครับบางคนมีส่วนลดไม่รู้มีที่ไหนบ้างอะบางคนมีคุ้มซื้อกับ Lazada คุ้มกว่าบางคนซื้อกับ Shopee คุ้มกว่าอ่าบางคนไปซื้อใน TikTok มีคูปองส่วนลดเยอะอะไรเงี้ยก็แล้วแล้วแต่เลยครับเราเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ทั้งหมดแหละนะครับผมเป็นร้านจาก Official เขาเลยแต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้ราคาที่มันไม่แพงมากนะหักส่วนลดเลยแล้วผมว่าน่าจะแบบอาจจะได้อยู่ประมาณ สามพัน ไม่ถึง สามพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะครับ หัก coin หักเหรียญกันนะครับผมแล้วก็ใช้คูปองส่วนลดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังได้แบรนด์ Xiaomi ไงอ่าดีกว่าราคามันเท่าๆกับไอ้พวกร้านบางร้านที่มันเป็นแบรนด์ no name มากๆเลยนะบางทีซื้อมาในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันอะไรก็ไม่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอออันตรายนะครับในเรื่องของอายุการใช้งานอุปกรณ์แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยมันสู้กันไม่ได้เลยนะทุกวันนี้มันก็ไม่ได้แพงมากแล้วนะอย่างที่ได้มาเนี่ยผมได้มาก็ประมาณ สามพัน ไม่ถึง สามพันห้าร้อย นะครับได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ยี่สิบเจ็ดนิ้วเลยก็โอเคแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบ สอง เค สี่ เค อ่ะใช้ Full HD แต่ว่าได้เอาเฮิร์ตซ์สูงๆอ่ะก็สวยแล้วนะผมว่านะครับโอเคนะยังไงก็ไปคลิกลิงก์แล้วหยิบใส่ตะกร้ากันไว้นะครับแล้วก็ค่อยไปเก็บคูปองแล้วก็รอช่วงจังหวะดีๆดูราคาดีๆให้มันลดสุดๆอ่ะแล้วก็ซื้อกันนะถ้าใครไม่รีบนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ